อัฟกานิสถานหลังจากปฏิบัติการโคบอลประสบความสำเร็จสหประชาชาติได้ว่าจ้างอาร์เทมิสให้โจมตีค่ายฝึกฝนผู้ก่อการร้ายในเทือกเขาเอเชียกลาง เล่นเกม Tom Clancy ขับเครื่องบินรบ HAWX ภาคแรก อัฟกานิสถานต่อสู้ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เครื่องบินทิ้งระเบิด ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เฮลิคอปเตอร์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ กองกำลังภาคพื้นดิน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ การป้องกันทางอากาศ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ กองทัพเรือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อาร์เทมิสความปลอดภัยระดับโลก
Operation Cobalt was a great success.
การทำงานของแบ็คไลท์ปฏิบัติการโคบอล ประสบความสำเร็จ
The U N has received word from the local government that the insurgents are calling for a ceasefire.
อย่างมากองค์การสหประชาชาติได้รับแจ้งแล้ว จากทางรัฐบาลท้องถิ่น ว่ากลุ่มกบฏเรียกร้อง
I'll make sure your contributions to the operation are brought to the attention of the board.
ให้หยุดยิง ผมจะทำให้ แน่ใจว่าการมีส่วนร่วมของคุณใน
In the meantime, we also managed to clinch another extremely important deal.
การดำเนิน การจะถูกนำ ไปเสนอต่อคณะกรรมการ ในระหว่างนี้เรายัง
We've been contacted by NATO to support their troops in Central Asia.
สามารถบรรลุข้อ ตกลงที่สำคัญยิ่งอีกข้อหนึ่ง ได้นั่นคือเราได้รับ
The region has suffered a campaign of brutal terrorist attacks over the last three months.
การ ติดต่อจากนา โต้เพื่อสนับสนุน
The insurgents have taken refuge in a rugged mountain zone just on the other side of the country's border.
กองทหารของพวกเขาในเอเชีย กลางภูมิภาคนี้ ประสบการโจมตีของ ผู้ก่อการร้ายที่โหดร้าย เพียงแค่อีก
NATO has repeatedly warned the government of this neighboring country to stop providing a safe haven to these terrorists, but they have refused to comply.
ฝั่งของชายแดนประเทศ ในช่วงสามเดือน ที่ผ่านมากลุ่ม กบฏได้หลบภัยในเขต ภูเขาสูงชันแต่พวกเขาก็ปฏิเสธที่จะ
We are contracted to perform an airstrike to take out terrorist training camps hidden in the mountains.
ปฏิบัติตาม นา โต้ได้เตือน รัฐบาลของประเทศ เพื่อนบ้านซ้ำแล้วซ้ำเล่า ให้หยุดให้
It's certain that the local government will send their fighters to challenge our planes,
ที่พักพิง ที่ปลอดภัยแก่ผู้ก่อการร้ายเหล่านี้
so your orders are to escort the bombers to and from the target.
เราได้รับการว่าจ้างให้ ปฏิบัติการโจมตีทาง อากาศเพื่อทำลาย ค่ายฝึกอบรมผู้ก่อการร้ายที่ซ่อนตัวอยู่
Protect the bombers by any means necessary.
ในภูเขา
That's it.
ซึ่งแน่นอนว่ารัฐบาลท้องถิ่นจะส่ง
Let's hit the flight line. Good luck, gentlemen.
เครื่องบินรบมา
Strike to take out terrorist training camps hidden in the mountains.
ท้าทายเครื่องบิน ของเราดังนั้นคำสั่งของ คุณคือให้
It's certain that the local government will send their fighters to challenge our planes, so your orders are to escort the bombers to and from the target.
คุ้มกัน ปกป้องเครื่องบินทิ้ง ระเบิดด้วยวิธีการใดๆ ที่จำเป็น บินทิ้ง ระเบิดไปยังและจากเป้าหมาย แค่นี้นั้น เองเสร็จแล้วครับ
Protect the bombers by any means necessary.
ได้ขึ้นเครื่องบินกันเถอะโชคดีครับท่านอาร์เทมิสไปลุยกันเลย
That's it. Let's hit the flight line. Good luck, gentlemen.
สวัสดีครับเกม Tom Clancy H A W X part ที่สี่ ทีละวัฒน์ จี เก้า ผมชื่อ New Gamer เล่นภาคแปลไทยนะครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วย ภารกิจนี้ให้เราใช้ มิก ยี่สิบเก้า Fulcrum แต่เราจะไม่ใช้ โอ้โห มี เอฟ ห้า เอ Freedom มี f-2 ของญี่ปุ่นด้วย อือหือคล้ายๆ เอฟ สิบหก นะ f-2 อ่ะ แล้วก็มี อี เอฟ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เอ เราจะมาใช้ f-2 แล้วกัน นี่ของญี่ปุ่น อ่า Air to Air สามดาว Air to Ground สามดาว อืม ดูดิ สวยมาก เหมือน เอฟ สิบหก เลย แต่ชื่อ f-2 โอ้โห มีจรวด เฮ้ย ล็อกเป้าแล้วยิงได้ครั้งเดียว ล็อกเป้าได้ เออ นี่ไง ล็อกเป้าได้หลายเป้าแล้วยิงได้
Reaper Flight, this is Flight Ops.
ครั้งเดียว
You'll be conducting a combat air patrol over the mountains in support of NATO anti-terrorist operations.
อัฟกานิสถานสิบพฤศจิกายน สองพันห้าร้อย ห้าสิบแปดปี สองพันสิบห้า สิบ ปี สองพันสิบห้า
Unfortunately, the local government isn't cooperating, so you can expect to be engaged by hostile air patrols.
วันที่ สิบอืม ไปแล้ว เพิ่ม ความเร็วเสียงปล่อยโซนิกบูมอืม
A flight of Artemis bombers, call sign Drake, is en route to strike the terrorist training camps hidden in a cave complex up in the mountains.
อ่าในมุมมองเครื่องบินเอฟสอง เออ เรา มีจรวด อากาศสู่จรวดแบบ เอ้ยอากาศ สู่อากาศแบบ
We expect the enemy to vector their fighter patrols onto Drake as soon as the bombers cross the border.
เขาเรียกว่า ล็อกครั้งเดียว ยิงไปได้สี่ลูก
Your primary mission is to protect Drake from those interceptors.
ล็อกเป้า แบบ ไอ้ล็อกเป้าเครื่องบินศัตรู
Understood?
ได้สี่เป้า
We copy, Flight Ops.
แล้วยิงไปในครั้งเดียวเลยสี่ลูกปล่อยครั้งเดียวไปสี่ลูก
Keep the bandits away from Drake.
โคตรแจ่ม สมัยนั้นมีเหรอวะ <laughs> ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วนะ เออ น่าจะมีแล้วล่ะ ปีนี้ปีเท่าไหร่ หกแปดเหรอ หกเก้าเหรอ นี่ ภารกิจนี้ให้ใช้มิก ยี่สิบเก้า ฟูลคอม เครื่องบินรบพม่า
Reaper Flight, recommend you use your multi-rail launch system to destroy multiple enemy targets at once.
<laughs> นี่ไง แอร์แบ็ก อ่า เราต้องบินคุ้มกันเครื่องบิน
The system will increase your
นี้ อาจจะเป็นเครื่องบิน เออค้นหาเรดาร์ค้นหาศัตรูเรดาร์ม้วนหน้าไปบึงหนึ่งรอบอืมเหมือน เอฟ สิบหก นะ สวยดีนะอ่า คุ้มกันเครื่องบินทิ้งระเบิดไป
Oracle, this is Casper. We merged on Drake and are holding hand.
ตามเส้นทางสีเขียว
Good to see you, Reaper Flight.
อย่าบินให้ ห่างเครื่อง
This is a bad neighborhood to be caught alone in.
บินที่เราคุ้มกันด้วย เพราะว่าเราจะไปทิ้งระเบิด เราต้องเจอพวกแซมพวก เอ เอ
Reaper Flight, recommend you use your multi-rail launch system to destroy multiple enemy targets at once.
พวกทั้งจรวด ต่อสู้อากาศยานและเอ ปืนต่อสู้อากาศยานปืนกลด้วยนะเออ
Reaper Flight, this is Oracle.
มิกยี่สิบสาม
I've got a flight of enemy interceptors vectoring on Drake, closing fast.
เจอศัตรู แล้ว เตรียม missile ให้พร้อม
Copy, Oracle. Tally ho. Waiting for the lead to say the word.
คำใบ้ขีปนาวุธ เอเอ
Casper out.
หลาย ลูกสามารถล็อกเป้าหมาย
Reaper Flight, you are authorized to engage the bandits.
ทางอากาศสี่เป้าหมายได้ในเวลา
This is Talon.
เดียวกัน
Engaging the Border Patrol now.
หวานหมูเหรอเว้ย งานนี้ เอาละอีก สิบสาม กิโลเมตร จะล็อกภายในกี่กิโลเมตร ความเร็ว หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง อยู่ความสูงที่ สี่พันหกร้อย สี่พันห้าร้อย ฟีต เอาล็อกยิงไปเลย สี่ ลูก ดูดิ โอ้โห ล็อกได้ไกลกว่าเอ ยิงทีละลูกอีกนะ โอ้โห แบบนี้ก็หวานหมูสิ ง่ายมากเลย อื้อหือ ตายกตี้เลยครับ <laughs> เราล็อกล็อกได้ไกลกว่านะ เออ เนี่ย ระยะ สิบสาม กิโลเมตร สิบสอง กิโลเมตร มิกยี่สิบสาม ล็อกเป้าหมายสีแดงภายในระยะ ห้า กิโลเมตรกว่าๆนะ เครื่องบินของญี่ปุ่นนะ ที่ได้ได้รับการถ่ายทอดมาจากอเมริกา ทรงเหมือน เอฟ สิบหก โอ้โห ไม่โดนว่ะ เฮ้ย ไม่ชัวร์ว่ะ อือหือ โดนล็อกเป้าอีก อือหือ ยิง ฟ็อกทู มิกยี่สิบสามใช่ไหม เข้าสู่ระบบการต่อสู้ระยะประชิด จรวดอากาศสู่อากาศแบบยิงล็อกทีละเป้า เออ ถ้าหลุดมานะ เออ ถ้าเรายิงไปทีละสี่ลูกแบบล็อกครั้งเดียว ถ้าเผื่อพลาดมาเราก็เปลี่ยนมาใช้ไอ้จรวดอากาศสู่อากาศแบบล็อกทีละเป้าหมาย อาจจะเป็นเพื่อนเรา โอเคจัดให้ฟ็อกทูไปหนึ่ง เฮ้ย มันจะเข้ามาแล้ว ล็อกเป้ารวม ล็อกเป้ารวม นี่ไปสองลูก สองลำใช่ไหมมาสอง โดนไหม โดนหนึ่งพลาดหนึ่งอุ้ยแน่ โอ้โห เจอประชิดพอดี <laughs> กดไปใช้จรวดแบบล็อกทีละเป้าทันพอดี <laughs> เต็มเต็มเลย เออ ถ้าเป็นเรื่องจริงเราไม่โดนสะเก็ดด้วยเหรอวะ เออ เป้าหมายต่อไป ยี่สิบสาม กิโลเมตรข้างหน้า ยี่สิบ กิโลเมตรนะ มุมมองภายในคือตัวเครื่อง มีกี่ลำ โอ้โห ยังมาเรื่อยๆ กด เอ็ม เพื่อเปิดแมป ขยายแมปให้เราเห็นในมุมมองแบบกว้างขวาง อืม โอ้โห มาสองตี้ใหญ่ๆด้วย มันมาแล้ว คำสั่งล็อก ฟ็อกทู ยิงไปแล้ว ไปแล้วครับ สี่ เอ้ย สามลูก โดน โดนหนึ่ง โดนสองลูก พลาดหนึ่ง เปลี่ยนเป็นจรวด ไปเข้าสู่ระยะการต่อสู้ประชิด หลบหลีก เชิดหัว เชิดหัว ยิงอีกหนึ่งลูก หนึ่ง
Weapons deployed. That's one. Heads up, Reaper Flight.
โดน มาอีกแล้ว
Picking up a new wave of interceptors closing on Drake.
ส่วนมิกยี่สิบ เก้าที่มากับเราสองลำ เราก็เปิดเป็นระบบ defense คุ้มกันของเรา
Let's get this over with.
นะนะ
Damn, I sure hope so.
แต่ก็ช่วยโจมตีเราด้วย
They gotta have half their air force up here as it is.
ระบบ เอ ไอนั่นเอง เป็น เอ ไอ ที่ช่วย แบบว่าช่วยเรา support เราเออ ให้เราโดนน้อย
Miss.
ที่สุด โอเค
Missile impact. Good kill, Flight Leader.
คำเตือนระวังด้วยยิงไปแล้วเฮ้ยมีสวนลำมา
Incoming missile. Break! Break! Nice dodge, Captain. There's a hit! He's finished!
มิกยี่สิบสาม ล็อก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  Fox two โดน
Launch confirmed.
เต็มเต็ม
Nice shooting, Boss. That took care of one Reaper Lead, this is Oracle.
มันมาอีกแล้วมิกยี่สิบสาม
I've got a new wave of interceptors inbound, closing fast.
สามลำ มาอีกเป็น เจ็ดล
They're going right for Drake.
ำ ล็อกเป้ารวม Fox three โดนไหมโอ้เสียงจรวดเสียงแบบ
No, save some for the rest of us, Captain.
โดนหมดสามเป้า
Enemy straight ahead.
นี่คือจรวดผ่านการอัปเกรดจากยโสธรนั่นก็คือบั้งไฟบั้งไฟยโสบั้งไฟล้านอันนี้น่าจะเป็นบั้งไฟร้อยล้านนะเออ เอาละสี่ลำ มันมาอีกแล้ว ล็อกขวา Fox two โดนกี่เป้า เตรียมกลับไปเปลี่ยนเป็นจรวด
Flight of bandits to worry about.
หนึ่งต่อหนึ่งโดนไปสองโดนไปสามเอ้ยโดนไปสอง
Reaper Flight.
เปลี่ยนเป็น missile ธรรมดา
Interceptors closing on Drake.
ล็อกทีละเป้า
Man Reapers,
Fox three
get this over with. Damn, I sure hope so.
นี่
They gotta have half their air force up here as it is.
ยังไม่เห็นเลย เจ็ดร้อยเมตร ห้าร้อยเมตรหลบลีกหลบลีก
That was close.
อืมหลบได้เว้ย หนึ่งลูกไป Fox two โดนมาอีกแล้ว
Your wingmen are getting
ตรงข้ามบ่ายสาม สิบสองกิโลเมตร เปลี่ยนไปใช้
I've got a new
missile เหลือสามสิบเอ็ดลูก
inbound, closing fast.
เอาแล้วเข้าทั้งหน้าเข้าทั้งหลัง สิบสองนาฬิกากับ สิบแปดนาฬิกาใน map เราไปเก็บที่ สิบแปดนาฬิกามันกำลังมุ่งหน้าไปเครื่องบินทิ้งระเบิดของเราเราต้องเก็บมันก่อนก่อนที่มันจะทำลายเครื่องบินทิ้งระเบิดของเราเห็นไหมมีสีเขียวกำหนดไว้ ว่าเอ กำลังของเครื่องบินทิ้งระเบิดอย่าให้ภารกิจฟาวอย่า fail เออ ล็อกไปล้มไปหนึ่งแล้ว กดล็อกตรงไหนอ่ะ เฮ้ยเราโดนล็อกเอา missile ตามมา เชิดหัวขึ้นเชิดหัวขึ้นลบเบี่ยงขวาอืม
Nice kill, Shane.
บวกสามสิบ เอ็กซ์ พี เอาละมันเข้าใกล้ประชิดเครื่องบินทิ้งระเบิดของเราแล้วเราต้องรีบทำลายมันซะเร็วๆเล็งไว้เล็งไว้มุมมองไว้เอาละ
Reaper flight, this is Oracle. Firing range
เตรียมล็อกเป้าเจ็ดกิโลเมตรมันล็อกประมาณห้ากิโลเมตรถึงจะล็อกนะ
by enemy fighters.
ล็อกสิหกมันใช้ความเร็วหนีเราเหมือนกันนี่ล็อกโอเค Fox two ไปแล้วครับโดนไหมสี่ลำจัดไปเต็มเต็มหน่อยเต็มเต็มหน่อยขอเต็มเต็มหน่อยเพื่อนโดนหนึ่งสองสามสี่โอเคเคลียร์ยังเหลืออีกหนึ่ง หนึ่ง จัดไป Fox two
Flight. Drake has crossed the border and is en route to the target area.
โอเค เคลียร์นะ เอาละ ท้องฟ้าโล่งแล้ว อ้าวบินสวนละเอ้ยสวนสวนทาง โอเค ไปตามสุดเส้นเขียว ยังไม่จบ เอาแล้ว มันหลบอยู่ในถ้ำอือหือ เจอแล้วครับ อาร์ตตัวแม่
Flight Ops, this is Drake.
เรดาร์ นำทางของเราอยู่ไหน
We reach point now. E T A eight minutes.
ดูดิ ที่คุ้มกันมีซ้ายขวาด้วย อือหือ มีบังเกอร์ เหมือนอยู่ในบังเกอร์จริงๆด้วย อยู่ในหลุม เป็นในถ้ำ
Flight Ops, this is Drake.
มันยิงออกมา
We reached Nav Point Charlie and are beginning our transit through the SAM zone.
ยิงออกมาจากในรูในถ้ำ นั่นเองล่ะเออ
Reaper flight, be advised.
มีกี่ป้อมกัน
Drake's route through the SAM zone is marked on your tac map.
ดู นี่ไง ใน
Follow that route closely and watch for enemy SAM or triple A batteries along that path.
วัตถุประสงค์ในการ ปรับปรุงทำลายระบบ แซม บนเส้นทางของเครื่องบิน
Engage and destroy all enemy air defense units before they can fire on Drake.
ทิ้งระเบิด กด X เพื่อสร้างเส้นทางการบิน
This is Drake.
ที่เหมาะสม
Seven minutes from the I P.
เพื่อโจมตีเป้าหมายปัจจุบันของคุณ ปล่อย flare <laughs> รู้แล้วปล่อย
Reaper flight, those SAMs are in cover and will be hard to hit.
flare กด อะไร กดปุ่มอนาล็อกตรงกลาง เอ้ย
You need a steep angle of attack, so use your E R S to set up your approach.
กด X เพื่อสร้าง เส้นทางที่เหมาะสม มันจะมีเอเส้นทางบอกให้เรา บินตามเส้น
All units, all units, this is Oracle.
ทาง เหรอ มันปุ่มกดตรงไหน อ่ะไม่รู้อ่ะเออ
SAMs or freighters have gone active along Drake's flight path.
เอาเอาโดนเต็มเต็ม
Their air defense units are on full alert.
โดนจน ได้ โดน เอเอ โอ้ยโอ้โห
Reaper Lead, you've got to hit those air defense sites fast before they can target Drake.
เกือบล่วง เกือบล่วง เกือบ ชนภูเขา เฮ้ยหายังไงนี่ค้นหายัง
Get moving.
ไงนี่หาไม่
Six minutes to the I P.
เป็นเว้ยเออ ตีสู่พื้น
Rolling in on the target now.
กดเลือกยัง ไงกดเส้นทาง
Roger, copy that.
กดปุ่มตรงไหนนี่ มันจะมีเส้นทางแบบนำทางเป็นเออให้เราอยู่ในกรอบไม่ให้โดนแบบเหมือนหลบดีกเออปืนต่อสู้อากาศยานของศัตรูได้นะ
You don't know what hit 'em.
ว่ากดยังไงอ่ะ ยังไม่รู้เลย เนี่ย เมื่อกี้ที่เงือบไปนิดนึงก็คือหาปุ่มกดอ่ะ
This is Drake. E T A five minutes.
ไม่ได้กดดูเอ option control อ่ะ เออ
Fox two, Fox two.
มันจะมีอะไรนะ มีระบบเป็น แบบ
Gun range.
ให้เราเข้ามาแบบบอกเลยว่าเราโจมตีได้ง่ายแบบไหนอ่ะ
Engaging target.
อืม จะมีเส้นนำร่องให้เราเลยอ่ะ เออ ให้เราบินอยู่ในกรอบเส้นนำร่องอ่ะ เออ เหมือนที่เราเออเหมือนจะมันจะมีเหมือนเส้นทางการเดินเรือเลยอ่ะ แบบชัดเจนเลย สามารถหลบได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เหมือนบินอัตโนมัติได้อ่ะ ประมาณนั้นล่ะ อืม
Four minutes to the I P.
ถึงมาสุดท้ายแล้ว มาอีกแล้ว อือหือ มันอยู่อีกฝั่งนึง เอ้ยเอ้ยอือหือ นี่ไง เอายิงพวกลูกกระจอกมันก่อน
Weapon locked.
เฮ้ย เครื่องบินเราใกล้มันถึงแล้ว เราต้องรีบโจมตีให้เร็วที่สุด อือหือ ยังมีปืนต่อสู้อากาศยาน
Good launch confirmed.
เราต้องอ้อมไปทางขวาอีก
Good hit.
ไม่โดนวะ
Oracle, the SAM unit is history.
อือหือ เอาเอาโดน โดนทีๆเลย ลบ ไปอีกสอง
This is Drake. E T A three minutes.
แหมเครื่องบินเราเหลือ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้น่าจะเล่นยากนิดนึง
Good luck.
ล็อก
Fire at will.
ล็อกแล้ว เราต้องอ้อมไปอีก เอ้ย ก้มต่ำ ก้มต่ำหลบหลีกสวย
Minutes to the I P.
ต่ำอีก ต่ำอีกนิดนึงให้เข้ารูอุโมงค์
Target's in gun range.
สวยงามมากเลยเพื่อ
Reaper flight, this is Oracle.
น
Almost all of the SAMs have been taken out.
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยมันมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
Good work. Heads up, Drake is almost at SAM range.
มันจะ ใส่อีกหลายคักหลายแน่แท้ หลายคักหลายแน่คักจากป้าจะใส่ลดความเร็ว
This is Drake. We're one minute from the I P.
เห็น เอ้ย เข้าไหม
No choice, flight leader.
อืมไม่ เข้ากลับ
Gonna have to make another pass.
วนมาอีก เราต้องวนมาอีกหนึ่งรอบ เอ้ยอ้อมอ้อมใช้ความเร็วสูงสุดเลยเดี๋ยว
Watch it, Reaper Lead.
หาทางหาทาง
Drake is in range of a SAM launcher.
อือ หือ หาทางออกออกทางขวา เอามาโอเค เข้า ทางซ้ายเข้าทาง
Joy Flight Leader.
ซ้ายต่ำต่ำกว่าอีกเข้าทางซ้ายอ้อมเอ้ยโดนไหมเข้าเต็มเต็มอืมโอ้โหมันอยู่ในถ้ำ
Gonna have to make another pass. Good hit, boss. Reaper Flight, this is Oracle.
อยู่ในรูหนู เลยเออ
All SAM batteries have been knocked out. Excellent job.
ภารกิจและวัตถุประสงค์ของเรา คุ้มกันมือระเบิด
Roger that, Control. We're on schedule.
เสร็จสมบูรณ์ คุ้มกันผู้ก่อเหตุระเบิดไปยังค่ายฝึกก่อการ
Drake, what's your status? Control, this is Drake.
ร้ายทำลายแซมเรียบร้อยหมด
We're almost there. E T A time at Rolex minus two.
ระบบ ทำลายฟาติสเรียบร้อย มันจะต่อสู้เอ
We have reached the I P and are ready to begin our bomb run.
เครื่อง บิน ทิ้งระเบิด ทำลายระบบ แซมบนเส้นทางของเครื่องบินทิ้งระเบิด
Awaiting final authorization. Drake, you are authorized to attack the targets.
ภารกิจเสร็จ สมบูรณ์มาอย่างดีโดยตลอดนะเออ
Clear copy. Drake copies. Engaging the targets now.
ที่มันเป็นเส้นป่าสีเขียวอ่ะเออที่เราเรามากันสามลำเราใช้ภารกิจนี้เองหย่อนใครแล้ว ไม่ใช่มิกมิกยี่สิบเก้าฟูลคอมแต่เรามาใช้ f-2 ยังไม่จบ
This is Oracle.
นะดู มุมมองใน
I'm showing good hits on that pass, Drake. All designated targets have been destroyed.
มุมมองใน เครื่อง
Drake copies. We're Winchester at this time. Altering course to three three five and exiting the combat zone.
อ่าเครื่อง บินคุ้มกันเรา เราเป็นหัวหน้าฝูงบิน
Excellent work, Drake. Reaper Flight, you're clear to escort Drake back to the base.
อ่ะ ลดความเร็ว
Fine op time.
ความเร็วเหลือ เก้าร้อยเก้าสิบแปด
Why does Drake get all the love? You wouldn't have gotten to the target if it hadn't been for us.
โอ้โหแสดงว่าเครื่องบินทิ้งระเบิดมัน
Colonel Bruce can love us or hate us.
น่าจะความเร็ว ประมาณสอง ร้อยสามร้อย
I don't care which, as long as the paycheck clears.
อ่ะ <laughs> โอ เคภารกิจเสร็จสมบูรณ์
Know what I'm saying?
แล้วเราก่อนได้ไง mission อืมเสร็จสมบูรณ์นะแล้วเราไปชมไฮไลท์แล้วกันอืมแล้วก็จากลาเพื่อนๆกัน part ที่สี่พร้อมกับ replay อันสวยงาม แล้วเจอกันใหม่ใน part ที่ห้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ